ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาให้พี่ต้าให้พี่ต้าพูดเป็นเสียงผู้ชายไง หนูก็พูดตาม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ วันนี้
โอ๊ย เอาผู้หญิงแหม
เอาปากต๊อกไง
เอาผู้หญิงเอาผู้หญิง
เป่าเรียน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
หวานมาก
ทางรถของเฮียตั้มได้มาถึงแล้วสำหรับ
มานายเสียงเอก
หยอกบุญเลย
ไม่เห็นพูดอ่ะ
เอาพูดสิเร็ว
เอาสิแกมพูดสิ
นี่ไงผู้โดยสารขึ้นรถแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้
จ้า
ลาลิสา
เราจะพาทุกท่านไปกินตีน้อย โดยใช้เวลาในการเดินทาง
ประมาณ
สี่ร้อยชั่วโมง
สี่ร้อย ชั่วโมงมี
โอ้ยเศร้าอยากพูดดีแล้ว
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ Lady
Lady อชวายนกแต่แจ๊ะไม่ใช่
Lady and gentlemen
ไม่ได้
เอา
เอาพี่แนน
นกแต่แต่แอร์ไลน์ Welcome to นกแต่แต่แอร์ไลน์ ตำแหน่งจ้ะ
กัปตันต้อมจะพาทุกท่าน
กับตันตอง
บอกผู้โดยสารบอกผู้โดยสารไข่สำคัญที่ล่ะ
คาดเข็มขัดได้ไปเรียบร้อย แม่จะไปไหนคะลงไหน
ลงไหน
ลงปากซอยอะ
ปากซอยไหนอะ มองไหนอะ
นี่ไง
ถ้าไม่มีอากาศหายใจ
นี่ไง
ถ้าไม่มีอากาศหายใจ
ให้ผู้โดยสารเตรียมตัวให้พร้อมเพราะมันจะตกลงมาทันที
แล้วทำยังไงวิธีใช้
ให้ทุกท่านสวมให้ผู้ใหญ่ก่อนค่อยสวมให้เด็ก
นี่
แล้วยังไง
เดี๋ยวให้เด็กก่อน
ครบแล้วจ้า
หมดเวลาแล้วที่แอร์จะนอน
จะนอน
ปิดประตูปิดไฟจ้า
เบอร์ไหวเปล่า
แนะนำประตูฉุกเฉินเลย
ประตูสุกเสริญ
ด้านไหน
มีอยู่สองอัน
อยู่ด้านไหนคะ
มีอยู่หม่องนี้แล้วก็หม่อง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้วก็มีทางกระจกให้ทุกท่านเอาค้อนตุยลงไป
ตุย เขาเรียกทุบปะ
เดี๋ยวถ้าออกไม่ได้แม่จะเอาค้อนตุยเลย
เขายังไม่มาหมดเลยล่ะ
ขออนุญาตแอร์ขออนุญาตนั่งสักครู่
มาเบิร์ดและบอก
จะโดนจะโดนเท้าแม่
เอาบอก ฮอตซี่เด้
เอ็นดู
ซีแกม
นี่ดิ
คอนตุยลงไป
เอามาเบิร์ดและบอก
ต้องปุ๋ย รุ้งอรุณ
เอาเจ้าไปยังเคยเย็น
แอร์ชื่ออะไรคะ
เอาวันมาหั่นเบิร์ดเห็น
เขาว่าบอก
แอร์ชื่อปลาทู
ไปเขาบอกคอยดิ
อืมเจ้านี่จะมัน
ต้องปุ๋ยรุ้งอรุณ
ตา
ต้องปุ๋ยลุงอรุณ ต้องปุ๋ยลุงอรุณ
วันหลังให้แกมร้องด้วยนะ
ต้องปุ๋ย
แกมมาไว้รอนะ
อืมแกมร้องไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวหนูก็ลองเป็นเหมือนเพลง
ปุ๋ยมรดกตาลุงอรุณ
ถ้าหนู ถ้าหนูได้ร้อง ถ้าหนูได้ร้องเพลงอ่ะ
มรดกว่ะ
กับ
มรกต
ถ้าหนูได้ร้องเพลงกับแม่หมีกับพี่แนนอ่ะ หนูจะได้ใส่ชุดสีชมพู
ไม่ใส่
นี่
แกมเป็นเอเรียล
แกมจะได้แต่งหญิงเลยแหละ
ไม่ใส่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไอ้น้องซอสางสิ
ไม่สอบ
สแกมไม่ซอ
ซอสาง
ไม่ใช่ไม่ใช่ซอซา
ชอช้าง
ไม่ใช่
สอสาง
ซอสาง
จ้องนี่
ถึงแล้วจ้าผู้โดยสารทุกท่าน
ไอเกดเจ้าเอาเขากล้องมามันวะ
ต้องปุ๋ยรุงอารี
ลุง พ่อเป็นอย่างนั้นขี้แมงวันคือตกใส่หนาคือว่าตกใส่ขอบปาก
กำลังตกเซนบอกก่อนเรื่องไง
ใส่เบิ้งขนาดใส่ขนาด
ต้องปุ๋ยลุงอารุณ
ใส่ใส่เงี้ยงขางขางไหนมีขี้แมงวัน
ว่าสันเดย์ถามหากันมา
เปิด
แม่ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ไงมันอยู่ฝั่งนี้
ต้องปุ๋ยลุงอารุณต้องปุ๋ยลิงอาลิง
มันแน่ไปแล้ว มันแน่ว่าสิจับขางปาก แต่ว่าข้าเบาอยู่บ่เศร้าก็เลยไปตกอยู่แก้ม
จำ
เคียงวันเพิ่น
ต้องปุ๋ยลุง
เกียร์ลูกนกโจ๊กขี้เล่ ไว้ จำคาเวียร์เกียร์ลูกนก โจ๊กขี้เล่ แง่ก็ข้อ จำคาเวียร์เกียร์ลูกนกโจ๊กขี้เล่แง่ก็ข้อมาแต่แขนกันแขนไปสียาว
ยืดแขน
มาที่เรายืดแขนมาแขนไปสียาว มาแต่แขนกันแขนไปสียาว
ยืด
ดีมาที่ล่า
บรรยากาศหลังเลิกงานพี่น้อง
บอกผู้โดยสารดิ
มันคืออะไร
บอกผู้โดยสารเร็วๆบอกผู้โดยสารเช็คของเร็ว
ผู้โดยสารจะลงรถแล้วเร็วๆเก็บสัมภาระของท่านตรวจเช็คสัมภาระของท่านเรียบร้อย
ๆแอร์เร็ว
บอก
อย่าด่า
ผู้โดยสารชอบตดก็ลงไปเถอะ
ผู้โดยสาร
พูดเร็ว
ประตูอยู่ทางไหน
เอาของไปเก็บ แล้วก็ขึ้นมา
โอเค
บอกดี
ผู้โดยสารทุกท่านกรุณาเก็บสัมภาระให้เรียบร้อย เราจะลงกลางทาง
เราจะลงกลาง
เครื่องไม่เครื่องจะจอด landing แล้วเหรอ
ๆไปน้ำส่วนเราลงกลาง
ขออนุญาตด้วย
เครื่องจะรันเวย์แล้ว เอาไม่มีคนไปกินแล้วเหรอ
เขาเบื่อ
พี่ฮอตไปไหม
แอร์
อุ้ยไปเลยนะพี่พี่เอาไม่ใช่พี่อะไร
พี่ดำพี่ดำ
พี่ด
ว้าวฟาบ
พี่แมทธิวลูก
ำพี่แมทธิว
หลากพื้นแล้วคุณพี่
พี่เขาไปทะเลบ่อยเฉย
ไปหาผู้ชายต้องปุ๋ยรุ
เอาไม่มีใครไปกินกับเราเหรอ
ๆ ไปเข้าของลงไปเก็บ
แอร์เช็คซิลูกค้าลืมของไหมลูก
ก็ยังเบาอยู่เดี๋ยวบางงานมา
เดาอันใดออ
ยันยัน
ขนมใบบันขนมผู้โดยสาร
ขนมผู้โดยสาร
แอร์เลือกกินขนมผู้โดยสาร
หิวข้าว
ยายหิวเขาแล้วลากินกับผู้โดยสารเนี่ยมัน
ทีไรพี่น้องบรรยากาศแต่ละมือแต่ละเว้นวันนี้เป็นไงบ้างไหนมาเล่าให้ฟังสิ
เติบเหี่ย อ้าวพี่แน็กกลับไปเลยเหรอ
ไหนพี่แน็ก
เฮ้ยฟังฟังฟังเสียงอะไร เสียงอะไร
เอาเดาที่ไหน
เสียงอะไร
พี่หน่อยไปจากนี่ไกลอยู่
ไม่ไกลค่ะ
สามกิโล
จกขี้แร่เอาใหม่สิแม่ ไปนั่งจกขี้แร่ดีกว่า
<laughs> มันเป็นยังไงขี้แหละ
เดี๋ยวล่างเขาก็สีแตกเหยียบ
เอาใหม่สิแม่แกมขอลองใหม่
ตั้งไหนก็ทับ
เอาสู้สิแขนแขนแขนยาว
ยังไม่ถึงเลย เอก็ให้ถึงแขนแม่สิ
เท่าเท่าพ่อเลยแขนหนู
เอ๊ะ
จ๋า เมื่อกี้พ่อบอกว่าพี่ดำ
แกมันแหละพูด
ไม่ใช่แกไม่เคยพูด มันแต้มแก
อันนี้
มันแต้มเนี่ยแกมพูดแค่ว่าพี่แมทธิวไปเล่นน้ำทะเลบ่อยเฉย
ใช่
ใช่ ตัวเองพูด
พี่มาเที่ยวไปหาผู้บ่าว แล้วก็เป็นนกแก้ว
ข้างหลังขายเอียงอะ ขายนมเม็ดเปล่า
ไปดูตีกลองตึมตึมตึมแล้วก็โยนั่นคือเสียง
จำได้เด้อ
ไก่ย่างถูก
เอามา
ไม่ได้อยากไปดูเลย
อันนี้บ่
เย้
เพราะว่าไอ้ผมมีของหมหมเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ของอมเด้
มามี
ไอ้คือถิ่มแบบนี้
ๆโอเคพี่น้องคะเราเลิกงานแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านนะคะ ใครที่ไปกับเรา เราก็จะไปทิ้งไว้กลางทางนะคะ
ตีน้อย พี่หนีแล้วนั่งเก็บกลับเหรอ
บุ้ยพูดแต่สนเรา